รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพร้อมคณะทำงานลงพื้นที่รับฟังบรรยายสรุปในพื้นที่จุดชมวิวปากน้ำแขมหนูถนนสายเฉลิมบูรพาชลทิศเพื่อเร่งรัดการจัดสร้างให้เป็นเส้นทางเชื่อมต่อ 3 จังหวัดส่งเสริมการท่องเที่ยวและการขนส่งผลไม้ค่ะ บ่ายวันนี้ที่จุดชมวิวปากน้ำแขมหนูอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยนายมงคลศรีคำแหงสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดจันทบุรีได้ให้การต้อนรับนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนื่องในการลงพื้นที่ติดตามงานถนนสายเฉลิมบูรพาชลทิศเลียบชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกที่เชื่อมต่อตั้งแต่อนุสาวรีย์สุนทรภู่จังหวัดระยองผ่านมายังองค์การบริหารส่วนตำบลสนามชัยจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดโดยเป็นเส้นทางหลักในการส่งเสริมการท่องเที่ยวและถือเป็นจุดชมวิวสำคัญตลอดสองข้างทางพร้อมรับฟังบรรยายสรุปจากคณะทำงานถึงแผนการพัฒนาเชื่อมต่อเส้นทางระยะทางรวม 118 กิโลเมตร ขณะที่นายจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้เปิดเผยว่าเส้นทางเฉลิมบูรพาชลทิศถือเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวและการขนส่งสำคัญของภาคตะวันออกทางรัฐบาลจึงมีนโยบายในการเชื่อมต่อทั้ง 3 จังหวัดรวมทั้งมีจุดชมวิวที่สร้างอย่างสวยงามเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่อาจเหนื่อยล้าจากการเดินทางเป็นจุดพักรถ ส่วนทางด้านแนวคิดของนายมงคลศรีคำแหงที่ได้เสนอแนวคิดต่อรัฐมนตรีคมนาคมว่าน่าจะสร้างเส้นทางเชื่อมระหว่างอำเภอเมืองจันทบุรีและหาดเจ้าหลาวอำเภอท่าใหม่เนื่องจากเส้นทางมีความซับซ้อนและช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวทางนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมจึงได้วางแผนตั้งคณะกรรมการสำรวจความเป็นไปได้ในอนาคตแล้วค่ะ
มาดูถนนสายเนี่ยถนนสายที่เลียบฝั่งทะเล ซึ่งถือว่าเป็นถนนที่ ส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างมาก ระยะทางประมาณ100 กิโลนะฮะ ก็สร้างเสร็จหมดแล้วล่ะ ผมก็มีโอกาสได้มาดูสักหน่อยว่าเป็นยังไงและจะต่อยอดกันยังไงต่อไปนะนี่ก็คือเป้าหมายที่จะมาดูก็ถือว่าตรงจุดนี้จะเป็นทรัพยากรที่สำคัญในการส่งเสริมการท่องเที่ยวซึ่งรัฐบาลเนี่ยมีแนวคิดว่าจะทำถนนเลียบชายฝั่งทะเลทั้งฝั่งตะวันออกของอ่าวไทยกับฝั่งตะวันตกนะตะวันออกนี่ก็อย่างที่ว่าเริ่มจากอ่าวไข่ ของแหลมแม่พิมพ์นะระยองขึ้นมาเลียบมาจนกระทั่งสุดแดนจันทบุรีแล้วออกที่ตราดตรงแม่น้ำเวลุนะฮะ ส่วนว่าจะต่อไปยังไงเนี่ยก็คงต้องมีการต่อไปจนถึงตราดต่อไปในที่สุดแต่ว่าสำคัญคือเส้นเนี้ย นะคราวนี้ท่านสวพูดนี่หมายว่าถ้าคนที่อยู่จันทบุรีเนี่ยอยากจะมาถนนเส้นเนี้ยมันมายากกว่านี้ เลี้ยวไปเลี้ยวมาโค้งไปโค้งมาซ้ายขวาขวาซ้ายโทรศัพท์ถามกัน20 ครั้งยังมาไม่ถูกเลยเว้นแต่คนตั้งใจจริงจะมาได้อย่างเงี้ยนะท่านก็เสนอว่าถ้าหากว่าทำให้มันตรงจากตัวเมืองลงมาเลยได้เนี่ยก็จะทำให้การท่องเที่ยวตรงนี้มันบูมเร็วขึ้น